สงครามแองโกลแซนซิบาร์ อังกฤษทำสงครามสั้นที่สุดในโลก รบกัน 38 นาที ขอขอบคุณศิลปวัฒนธรรมลงเผยแผ่เมื่อวันศุกร์ที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 2565 สงครามแองโกลแซนซิบาร์ในคริสตศักราช 1896 เป็นสงครามที่ถูกบันทึกไว้ว่าสั้นที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ เพราะการรบกันเพียงแค่ 38 นาที เป็นการรบระหว่างฝ่ายอังกฤษกับฝ่ายแซนซิบาร์นะครับ เกาะบริเวณแอฟริกาตะวันออกปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของแทนซาเนียนะครับ อันเนื่องมาจากปัญหาการสืบราชบัลลังก์นะครับชนวนเหตุของสงครามนะครับ ฮาเมดบินทูไวนีสุลต่านผู้ปกครองแซนซิบาร์ได้สวรรคตอย่างกระทันหัน และหาคำตอบไม่ได้ว่าสวรรคตด้วยเหตุใด มีข้อสันนิษฐานว่าพระองค์ถูกวางยาพิษโดยหลานชายของพระองค์ คือ คาลิดบินบาคัต เพราะไม่นานจากการสวรรคต คาลิดบินบาคัตรีบเสด็จมาที่พระราชวังและอ้างสิทธิ์เหนือราชบัลลังก์ทันทีนะครับ แซนซิบาร์เป็นรัฐในอารักขาของอังกฤษและมีข้อตกลงหนึ่งคือสุลต่านที่ขึ้นมาปกครองแซนซิบาร์จะต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐบาลอังกฤษ การกระทำของคาลิดบิน บาคัตทำให้ฝ่ายอังกฤษ ไม่พอใจมาก เพราะอังกฤษต้องการให้ ฮาเมดบินทูไวนีที่นิยมอังกฤษขึ้นปกครองแทนสุลต่านองค์เก่านะครับ ต่อมาในวันที่ 25 สิงหาคมคริสตศักราช 1896 คาลิดบินบาคัตระดมกองกำลังมาที่พระราชวังกว่า 3,000 นายนะครับ พร้อมทั้งปืนใหญ่ ปืนกล รวมถึง เรือหลวงคลาสโกที่แซนซิบาร์ได้รับพระราชทานมาจากสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียอีกด้วยนะครับ กงสุลใหญ่อังกฤษประจำแซนซิบาร์พยายามเจรจาอย่างสันติโดยเรียกร้องให้คาลิดบินบาคัตสลายกองทัพวางอาวุธและ ออกจากพระราชวัง แต่ความพยายามเจรจาก็ไม่เป็นผลนะครับขณะนั้น ฝ่ายอังกฤษมีเรือรบจอดอยู่ที่ท่าเรืออยู่แล้วสองลำก็คือเรือรบหลวงฟิลู เมลและ เรือรบหลวงลูสนะครับ ดังนั้นกงสุลใหญ่อังกฤษจึงประสานขอกำลังสนับสนุนเพิ่มเติม และในเย็นวันนั้น เรือรบหลวงสเปโร่ก็มาถึง ท่าเรือที่เมืองแซนซิบาร์ทาวน์นะครับ การใช้ทูตแก้ปัญหาอย่างถึงที่สุด กงสุลใหญ่อังกฤษพยายามอย่างที่สุดในการเจรจาอย่างสันติแต่เหมือนสถานการณ์กำลังบีบบังคับให้ใช้กำลัง ท่านรู้ดีว่าตนไม่มีอำนาจในการสั่งการให้เป็นฝ่ายเริ่มโจมตีด้วยกำลังทหาร ท่านจึงส่งโทรเลขไปถึงรัฐบาลอังกฤษความว่า เราได้รับอนุญาตให้ยิงพระราชวังหรือไม่ หากความพยายามทั้งหมดที่จะแก้ปัญหาอย่างสันตินั้นพิสูจน์แล้วว่าไร้ประโยชน์ ต่อมา วันที่ 26 สิงหาคม เรือหลวงลากูนและ เรือหลวงเซนต์จอห์นเดินทางมาสมทบกับเรือหลวงที่ตั้งกำลังพร้อมรบอยู่ที่ท่าเรือโดยมีพลเรือตรีแฮร์รี่ลอสันเป็นผู้บังคับบัญชานะครับ ไม่นานได้รับโทรเลขตอบกลับจากรัฐบาลที่ลอนดอน ความว่า คุณได้รับอนุญาตให้ใช้มาตรการใดก็ตามที่พิจารณาแล้วว่ามีความจำเป็น ซึ่งจะได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลในสมเด็จพระราชินี แต่ห้ามกระทำการใดๆที่คุณไม่มั่นใจว่าจะกระทำสำเร็จอย่างสำลิดผล สงคราม กงสุลใหญ่อังกฤษยื่นคำขาดถึงคาลิดบินบาคัตว่าจะต้องออกจากพระราชวังในวันพรุ่งนี้ก่อนเวลา 09:00 น.นอกจากนี้ยังสั่งให้พลเรือนอพยพออกจากบริเวณท่าเรือโดยรอบเพื่อเตรียมทำสงครามที่อาจจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ เวลา 08:00 น.ของวันที่ 27 สิงหาคมคริสตศักราช 1896 คาลิดบินบาคัตส่งจดหมายถึงกงสุลใหญ่อังกฤษว่า เราไม่ได้ตั้งใจจะดึงธงของเราลง และเราไม่เชื่อว่าคุณจะเปิดฉากยิงใส่เรา ซึ่งเป็นการประกาศไม่ยอมจำนนและไม่เชื่อว่าอังกฤษจะกล้ายิงใส่พระราชวัง กงสุลใหญ่อังกฤษจึงตอบจดหมายกลับว่า หากท่านไม่ปฏิบัติตามที่ได้แจ้งไป เราจะทำเช่นนั้นอย่างแน่นอน ต่อมา เวลา 09:00 น.กงสุลใหญ่อังกฤษสั่งให้กองทัพพร้อมรบและในเวลา 09:02 น.จึงเริ่มเปิดฉากยิงถล่มใส่พระราชวังและกองทัพของฝ่ายแซนซิบาร์ การยิงยุติเมื่อเวลา 09:40 น.พระราชวังได้รับความเสียหายอย่างมากเพราะสร้างจากไม้ และไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เป็นป้อมปราการสำหรับป้องกันการโจมตี เรือรบหลวงคาสโกถูกจม ฝ่ายแซนซิบาร์บาดเจ็บและล้มตาย รวมกว่า 500 คน ส่วนฝ่ายอังกฤษซึ่งมีทหารประมาณ 1,000 นาย ได้รับบาดเจ็บสาหัสเพียง 1 นาย ซึ่งภายหลังได้รับการรักษาและก็หายเป็นปกติ นั้นหมายความว่าสงครามที่เกิดขึ้นกินเวลาราว 38 นาทีเท่านั้นครับพี่น้อง คาลิดบินบาคัต พร้อมคนสนิทหลบหนีไปที่สถานกงสุลเยอรมนีและขอลี้ภัยได้สำเร็จไม่นานจากนั้นก็ส่งตัวไปอยู่ที่แอฟริกาตะวันออกซึ่งเป็นดินแดนของเยอรมนีก่อนที่จะถูกทหารอังกฤษจับตัว ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง และถูกเนรเทศไปอยู่เกาะเซนต์เฮเลนา ไม่กี่ปีให้หลังก็ได้รับอิสรภาพและเสียชีวิตที่แอฟริกาตะวันออกเมื่อคริสตศักราช 1927 หลังสงครามสิ้นสุดลงอังกฤษจึงได้เชิญ ฮามุดบินมูฮัมหมัดครองราชบัลลังก์แซนซิบาร์ตามที่ฝ่ายอังกฤษประสงค์แต่แรก สงครามครั้งนี้จึงได้ชื่อว่าเป็นสงครามที่สั้นที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ฝ่ายอังกฤษแสดงให้เห็นถึงความสามารถทางด้านการทูตในการแก้ปัญหาโดยสันติ และได้แสดงแสนยานุภาพทางทหารที่ยิ่งใหญ่ต่อสายตานานาชาติอีกด้วย